Chowa รุ่น Luna Pillow นะคะ แค่เราใส่ตัว Hyper Memory Foam เข้าไปเนี่ย เราก็สามารถปรับระดับความสูงของหมอนได้ Amazing มาก แสดงว่าตัวหมอนเนี่ยมันฟิตกับสรีระของตาลได้อย่างดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้ตาลก็มีของดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังสำหรับใครที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วมีอาการเมื่อยไปทั้งตัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลย เพราะตาลจะมาแนะนำไอเทมสำหรับคนที่ชอบการนอนตะแคงและนอนหงายโดยเฉพาะ ถ้าดูคลิปนี้จบรับรองว่าตื่นมาสดใสไม่ปวดเมื่อยตัวแน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้ตาลเป็นคนที่ตื่นนอนขึ้นมาแล้วมีอาการปวดคอมากๆ บางวันไม่อยากลุกออกจากเตียงเลย เพราะว่ามันเมื่อยไปทั้งตัว ตาลก็คิดว่าเป็นจากการที่ตาลนั่งทำงานหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยตาลนั่งหน้าคอมเป็นเวลานานมากๆ จนตาลก็ไปนวดไปยืดเส้นนะ แต่มันก็ช่วยได้แค่ชั่วคราวค่ะ มันไม่ได้ช่วยในระยะยาวเลยจริงๆ ตาลก็เลยเริ่มกลับมาลองสังเกตตัวเองแบบจริงๆจังๆสักครั้งเอ๊ะ หรือว่ามันมาจากตอนนอนนะ ตาลก็เลยกลับมาดูหมอนที่ใช้อยู่ค่ะ จนตาลรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนหมอนแล้วแหละ เพราะว่าหมอนที่ตาลใช้อยู่อ่ะ บางใบมันก็ย้วยจนต่ำ พอทำให้เรานอนนะ เราก็ต้องเอามือมารองใช่ไหม หรือบางใบที่ตาลใช้มันก็สูงเกินไป ทำให้เวลานอนเนี่ย คอมันแอ่นขึ้นมา ทำให้ไม่ได้พอดีกับตัวหัวของเรา มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาลปวดเมื่อยหรือเปล่าจนวันหนึ่งตาลก็เลื่อนฟีดค่ะ แล้วก็ไปเจอรีวิวของหมอนใบใบหนึ่ง ชื่อว่าหมอนลูน่านะคะ จากแบรนด์ Chowa ซึ่งพอตาลเห็นรีวิวอ่ะ ตาลก็รู้สึกว่ามันดูเหมาะกับทุกข้อที่ตาลพูดมาเลย ดูตอบโจทย์กับตาลมาก ก็เลยคิดว่าของมันก็ต้องมีก็ต้องจัดสิคะ และนี่ค่ะ ตาลก็จัดมาแล้ว หมอนลูน่าจากแบรนด์ Chowa นะคะ เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ตาลชอบมากเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ทรงโค้งของเขา เพราะว่าไม่เคยเห็นจากหมอนทรงไหนมาก่อนเลย ก็มาเห็นจากเจ้าลูน่าเป็นที่แรกนะคะ แล้วก็มีความสงสัยว่าทำไมมันถึงต้องเป็นทรงโค้งเนาะ ก็มารู้ว่าเขาทำมาเพื่อออกแบบหลักสรีระศาสตร์ เพื่อ support ทั้งต้นคอบ่าแล้วก็ไหล่ได้อย่างพอดี และปลอกหมอนเขายังเป็นชนิดพิเศษที่เรียกว่า SnowMax
Okay.
ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Chowa เลย สัมผัสแรกที่ตาลได้จับไปนะ คือมันนุ่มลื่นแล้วก็เย็นมาก นี่ตอนนี้ก็คืออยากกลับไปนอนแล้วจริงๆ ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนที่ขี้ร้อนแบบตาลมากๆเลย เวลาตาลนอนหมอนที่มันนอนไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าหัวมันอุ่นๆเนี่ย ก็คือทำให้หลับไม่สบาย แถมยังป้องกันแบคทีเรียและไรฝุ่นได้ดีนะคะ ซักง่ายเปลี่ยนสะดวกค่ะ ตัวหมอนนะคะจะประกอบไปด้วย 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกก็คือชั้น SnowMax ที่เป็นปลอกหมอนอย่างที่ตาลพูดไป ส่วนชั้นที่ 2 นะคะจะเป็นชั้นของ Air Made ค่ะ ก็คือจะระบายอากาศได้ดี แล้วชั้นสุดท้ายชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นหัวใจหลักของหมอนใบนี้เลย ก็คือไส้หมอน Hyper Memory Foam ตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้หมอนลูน่าเนี่ยพิเศษกว่าหมอนอื่นๆทั่วไป เป็นสิ่งที่ตกตาลมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถปรับระดับความสูงจากหมอนได้จากตัวนี้นี่แหละ
Okay.
ปกติเนี่ยหมอนทั่วไปถ้าอยากเปลี่ยนความสูงก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวลูน่าเนี่ยเราก็แค่เอาไส้ Hyper Memory Foam ใส่เข้าใส่ออก ถ้าอยากได้หมอนสูงเราก็แค่ใส่เพิ่มเข้าไป หรือถ้าอยากนอนหมอนต่ำเราก็เอาไส้ออก ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีคู่มืออธิบายมาให้ว่าเราควรใส่ไปในจำนวนเท่าไหร่บ้าง
ถ้าใครที่ชอบนอนหงายแนะนำให้เลือกหมอนที่ความสูงประมาณ 8-10 เซนติเมตร แต่ถ้าชอบนอนตะแคงแล้วนอนหมอนแบบไม่สูงมาก แนะนำที่ 10-12 เซนติเมตร ส่วนใครที่ชอบหมอนสูงหน่อยหรือนอนตะแคงแล้วอยากให้คออยู่ในแนวตรงกับไหล่พอดี ก็เลือกแบบ 12-15 เซนติเมตรได้เลยค่ะ
คือดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงหรือว่านอนหงาย อีกจุดที่ตาลชอบมากคือมันคืนตัวได้ไว พอกดลงไปแล้วเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่ยวบ ไม่ย้วย รองรับแรงกดทับได้ดีจริงๆ และไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีหรือว่าจะกลัวแพ้นะคะ เพราะว่าตัว Hyper Memory Foam ของ Chowa เนี่ย เขาได้รับการรองรับจาก CertiPUR-US สัญลักษณ์ที่รองรับความปลอดภัย ไม่มีสารเคมีอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจต่อสุขภาพสุดๆ และถ้าใครได้มาแล้วแล้วเอาเข้าเอาออกนะคะ
Okay.
ก็สามารถใส่ไว้ในซิปล็อกของทางแบรนด์ได้เลย เขาคิดมาแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเอาออกมาแล้วเนี่ยจะเอาไปใส่ไว้ที่ไหนหลังจากที่ตาลได้ใช้มาแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าความรู้สึกมันต่างจากเดิมมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยตื่นมาหมอนไปทางหัวไปทางแล้วนะ แต่พอมาใช้เจ้าลูน่า พอตื่นมาเนี่ยหัวตาลยังอยู่บนหมอนที่เดิมเลย Amazing มากๆ
และนี่นะคะอย่างที่ตาลบอกไปว่าพอตื่นนอนมาเนี่ยแล้วหัวมันอยู่บนหมอนเหมือนเดิม เพราะว่าเห็นไหมคะ ตรงทรงโค้งของเขาเนี่ยจะรองรับทั้งหัวคอแล้วก็ไหล่ของเราได้อย่างดีเลยเนี่ยทำให้เวลาตาลนอนไม่ว่าจะนอนหงายหรือว่าจะเป็นท่าตะแคงนะคะ ตรงปีกหมอนก็จะช่วยล็อกกับสรีระพอดีเลย
แล้วถ้าทุกคนเห็นนะคะ ก็คือถ้าเป็นหมอนเก่าเนี่ย ตัวความสูงอ่ะ มันจะทำให้คอของตาลอ่ะ มันชันขึ้นมา มันก็เลยเกิดความเกร็งนะคะ แต่ถ้าเราลองดูของตัวหมอนลูน่าเนี่ย จะเห็นว่ามันอยู่ในแนวหลักตามกระดูกของตาลพอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องพลิกตัวบ่อยๆตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาไม่ปวดไม่เมื่อยคอเลย แถมรู้สึกว่าหลับสนิทกว่าเดิม ตื่นเช้ามาไม่มีอาการเพลียด้วย ถ้าจะให้ตาลสรุปจุดเด่นของหมอนใบนี้ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกเลยคือเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงหรือนอนหงาย เพราะว่าดีไซน์เขารองรับได้ตามหลักสรีรศาสตร์ค่ะ อย่างที่2นะคะ ก็คือสามารถปรับระดับความสูงความต่ำของหมอนได้ และสุดท้ายก็คือปลอกหมอนที่มีความเย็นนุ่มลื่น ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ตาลก็อยากจะให้ทุกคนลงทุนกับหมอนดีๆสักใบนะคะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีเกิดจากการนอนอย่างมีคุณภาพค่ะ ทางแบรนด์เขายังมีการรับประกันความพึงพอใจภายใน 7 วันด้วยนะคะ ถ้าใครสั่งซื้อไปแล้วไม่พึงพอใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถส่งสินค้าคืนได้ แต่ต้องเป็นสภาพที่สมบูรณ์ 100%
Okay.
ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วตาลมีโค้ดส่วนลดมาแจกด้วยนะคะ สำหรับการสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ Chowa สามารถกรอกโค้ด NTP10 พิมพ์ใหญ่แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ กรอกลงไปในช่องทางการสั่งซื้อ ลดไปเลยค่ะ 10% และนอกจากนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของ Chowa หรือจะเป็นที่ Facebook ก็ได้นะ หรือจะซื้อผ่านตะกร้าด้านล่างที่ตาลใส่ไว้ให้ใน description ก็ได้ค่ะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วและมีข้อสงสัยเพิ่มเติม
Okay.
หรือว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่เคยใช้ ก็สามารถมาทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวตาลจะเข้าไปตอบอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ตาลเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าตาลจะมารีวิวอะไร หรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนก็มาเจอกันได้ที่ช่อง Isnamtarn นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย